สนับสนุนโดย ยูฟู้ด เอนไซม์บริสุทธิ์ 100%
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการสัญจรคอนเฟิร์ม ได้เดินทางมาที่บ้านคุณกอยะนะฮะ
เการิยารอเซน
เการิยะรอเซนนะครับ ก็เดินทางมา confirm มายืนยัน ในเรื่องการใช้ ยูฟู้ดแบรนด์นะครับ เพราะว่า นี่กอยะเรานี่ ไม่สบายมาก็เป็นเวลาหลายวันนะครับ ก็จะนับเป็นเดือนก็น่าจะได้นะครับ ก็ทานยูฟู้ดแบรนด์ของเราไป หนึ่งกล่อง ในช่วงนี้อาการ ดีขึ้นนะดีขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับ และวันนี้ผมก็ได้มา ทีมงานก็ได้มาเยี่ยมเยียน แล้วก็ได้นำเอาดีท็อกไร้สายตัวนี้นะครับมา ให้รับประทานด้วย นะเพื่อที่จะได้ช่วยในเรื่องระบาย ถ้าเผื่อว่ามีการระบายขับถ่ายกันน้อยนะครับ ในช่วงนี้ ครับ ทีนี้นี่เนี่ยไม่สบายมานี่เป็นเวลา นานไหม
เบาหวานหลายปีแล้ว
เป็นหลายปีนะ หลายปีนี่ประมาณสัก3 ปีได้ไหม
โอ้ย จะ10 ปีแล้ว
โอ้เป็นจะ10 ปี
เป็นตั้งอายุ55ตอนนี้68แล้ว
อายุ55ตอนนี้68 55 68 68ก็8ก็ประมาณ10 กว่าปี10 กว่าปีนะ12 13 ปี12 13 ปีนี่ได้ทานยา มาหลายอย่าง
ยาโรงพยาบาล
ยาโรงพยาบาลด้วย แล้วก็ยา
พวกสมุนไพร
พวกสมุนไพรด้วยนะก็พออยู่ได้มาเรื่อยๆทีนี้ ได้ฟังวิทยุ ใช่ไหม ในเรื่องของยูฟู้ดแบรนด์ ซึ่งทางรายการของเรา จัดทำเป็นรายการวิทยุ นะออกอากาศที่สถานีวิทยุมินบุรีนะครับสถานีอากาศมินบุรี แล้วก็ ออกอากาศทางโทรทัศน์จานดาวเทียมด้วยแต่ในช่วงหลังนี้หยุดออกอากาศไปนะครับเนื่องจากมีเหตุบางประการนะครับก็เลยไม่ได้ออก ตอนนี้เขาก็ได้ฟังจากวิทยุ แล้วก็ สั่งมารับประทานนะครับ หมดไปหนึ่งกล่องแล้วก็ยังไม่หมดดีนะก็รู้สึกว่าดีขึ้นมาแล้วก็เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งกล่องนะครับเพื่อที่จะให้ สุขภาพเนี่ยดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้ววันนี้เราก็ได้เอาดีท็อกมาแถมให้ ตัวนี้มันมีอาการเป็นยังไงบ้างตอนก่อนที่จะสั่งตัวนี้มาทานเนี่ยนะ
มันก็มีอาการ ไม่ค่อยดีอ่ะแบบมัน วูบๆว่าเป็นแล้ว
ผู้ว่า
พอทานตัวนี้ขึ้นมาแล้วมันก็รู้สึกดีขึ้น
ทีแรกผู้ว่าทีแรกคล้ายๆอย่างกับมันหลักไม่ค่อยจะดี
ไม่ อ่า อ่า
จะล้มมั่งจะอะไรมั่งนะ แล้วก็ที่สำคัญคือท้อง ผูก
ก
ตอน็นี้
กินยาเนี่ยไม่ผูกแล้วประมาณเนี่ยมา2-3 วันเพิ่งมาผูก
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอันนี้เอาไว้แล้วก็ยังไงก็ติดต่อเราอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าทีมงาน สัญจรคอนเฟิร์มของเราที่นำยูฟู้ดแบรนด์มาการันตีมายืนยันมา confirm กันเนี่ย เราก็ติดตามนะครับไม่ได้ เอานำมาให้บริโภคแล้วแล้วก็ทิ้งกันไปเลยเราดูแลเราติดตามกันอยู่เป็นระยะระยะนะครับถ้าไม่ได้มาบันทึกก็คงจะต้องมา สอบถามทางโทรศัพท์บ้างมาเยี่ยมเยียนกันแบบไม่เป็นทางการบ้างก็มีนะครับ แล้วก็ นี่มีอะไรจะ พูดให้ท่านผู้ชมได้ ฟังบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นมาแล้วก็ทานมาแล้วก็ดีขึ้นยังไงยังไง
ก็ ทานตัวนี้รู้สึกว่ามันดีขึ้นก็ถึงได้สั่งมาทานอีก แต่ว่าพอใกล้จะหมดกล่องรู้สึกว่ามันมีอาการท้องผูกมา2-3 วันแล้ว
โอ้ครับ ทีนี้เอาอย่างนี้ถ้าเผื่อว่ามีอาการท้องผูกก็โทรบอกทีมงานเรา จะได้จัดเอาไอ้เนี่ย ตัวดีท็อกไร้สายเนี่ยเอามาให้ทานเพราะตัวนี้จะช่วยประคอง ในเรื่องของการที่ทานเอนไซม์ยูฟู้ดแบรนด์ของเราไปนี้แล้วเนี่ย เอนไซม์ปกติเอนไซม์จะระบายอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ว่าการระบายเนี่ยมันไม่ใช่ช่วยระบายโดยตรงคือมันจะเข้าไปบำบัด ไม่ว่าจะเป็นตับไตหัวใจม้ามปอด แม้กระทั่งลำไส้ของเราก็ดีเนี่ยเขาจะไปบำบัดส่วนเหล่านี้ แต่อันนี้เป็นตัวที่ ทำหน้าที่ระบายโดยตรงคล้ายๆเฉพาะทางเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันทั้งสองตัวนี้
กินตอนเช้าหรือตอนจะนอน จำไม่ได้แล้ว
กิน อันนี้
เนี่ย
ทานตอนที่ท้องว่างๆแล้วก็ ที่มันไม่ถ่าย ตอนที่มันไม่ถ่ายถ้ามันถ่ายปกติแล้วก็หยุดอย่าเพิ่งไปทานมันนะพอไม่ถ่ายก็เก็บมาทานอีกไม่จำเป็นต้องทานหมดตลอดทานทีละซองแล้วก็เก็บเอาไว้ แต่ถ้ามันยังไม่ถ่ายก็ทานต่อไป
ก่อนนอนหรือตอนเช้า
ตอนนอนก็ได้ตอนเช้าก็ได้ได้ทุกเวลาตัวนี้จะทานกับน้ำเย็น น้ำเย็น ก็ไม่เย็นทีเดียวนะค่อนข้างจะเย็นละแล้วก็ใส่ไปในขวด น้ำโพลาริส ขนาดสักเท่า ข้อมือเรา
เนี่ยแก้วนี่เต็มๆคงได้ แก้วประมาณนี้
ได้ฮะแต่ว่าอย่าให้เต็มทีเดียวจะเยอะไปแล้วก็ ใช้วิธีเช็ค เขย่า ให้เข้ากันให้ดีแล้วก็ดื่มทีเดียวให้หมดไปเลยตัวนี้จะช่วยระบายดี
คนๆแล้วมันจะเป็นออกเป็นวุ้นนะ
ไม่ต้องอย่าคนใช้เขย่า อย่าคนใช้เขย่าเขาเรียกเช็คอะสมัยก่อนนี้เขามีน้ำอะไรที่ทำแล้วก็ใช้เช็ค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 เนี่ยนะนั่นแหละใช้เขย่า เขย่าสักพักนึงให้มันเข้ากับน้ำได้ดีแล้วก็ดื่มให้หมดเลย ถ้าคนแล้วเนี่ยมันจะไม่แตกตัวนะตัวนี้แล้วก็ทานเข้าไป ช่วงทานเข้าไปเราหยุดอยู่พูดไว้ก่อนก็ได้ เราให้มันระบายก่อนแล้วเอาตัวนี้ค่อยค่อยเข้าไปบำบัดตามที่หลังแล้วก็สุขภาพก็จะดีขึ้นมาเหมือนเดิมครับ สัญจรคอนเฟิร์ม นะครับรายการที่มา confirm มายืนยันในเรื่องของยูฟู้ดแล้วก็ยืนยันในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ ประเพณีโบราณเรื่องราวของสิ่งเก่าๆแล้วก็สิ่งใหม่ๆแล้วก็ในแวดวงของ มุสลิมก็เราก็ยังมีรายการหน้าต่างข่าวมุสลิมนะครับแล้วก็ในเรื่องราวของ ทั่วๆไปเรื่องราวของสุขภาพเราก็ทำหลายอย่างนะครับ ออกอากาศทาง YouTube นะครับ YouTube www.youtube.com นะครับเป็นรายการ สัญจรคอนเฟิร์มนะครับตอนสุขภาพตอนข่าวแล้วก็ตอน เรื่องทั่วไปด้วยกันมีหลายตอนเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม จะหาดูได้นะครับที่เว็บไซต์ของ YouTube นะครับในรายการชื่อว่าสัญจรคอนเฟิร์มนะครับและเราก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับซึ่งสนับสนุนรายการของเราอยู่ตลอดเวลาแล้ววันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมนิ กอยะ นะครับนิกอยะนามสกุลไหนนะขอโทษ
รอเสร็จ
นิกอยะรอเซนนะครับซึ่งไม่สบายมาถ้าจะนับกันจริงๆแล้วก็เป็นเวลา 10 กว่าปีนะฮะก็ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาระยะหลังนี่รู้สึกจะไม่ค่อยดีถ้าฟังวิทยุนะครับเราออกอากาศทางวิทยุ ก็ติดต่อ ทีมงานเราก็มาส่งให้ก็ทานไปได้กล่องหนึ่งก็หน้าตาผิวพรรณก็สดชื่นดีนะ มา 2-3 วันนี้เพิ่งจะมีอาการไม่ถ่าย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมเอา
ก็จะมีแต่คนทักนะว่าหน้าตาดีดูดีขึ้นนะ
ทีนี้มีข้ออยู่อีกข้อหนึ่ง เวลาทานอาหารต้องระวังนิดหนึ่ง พวกไขมันพวกหนังไก่พวกอะไรที่มีคอเลสเตอรอลสูงๆอย่ากิน
แกงกะทิยังไม่กินไม่ค่อยกินเลยนะ
ถ้าเรากินระวังแล้วเนี่ยโอกาสที่จะ หายขาดมันมีอยู่ แม้กระทั่งตัวผมเองยังต้องระวังในเรื่องการทานนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงแค่นี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เอนไซม์ยูฟู้ดจากประเทศไต้หวัน1กล่อง60ซองยูฟู้ดครับยูฟู้ดตัวเดียวครับตัวดีมากที่สุดตอนนี้ครับฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ายูฟู้ดจะช่วยให้สุขภาพร่างกายของทุกคนกลับฟื้นคืนมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าห่างไกลกับโรคภัยไข้เจ็บท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายนะอาจจะมีอาการท้องอืดท้องแน่นนะระบบการย่อยไม่ดีขับถ่ายไม่ดีนอนไม่หลับหรือปวดแขนปวดขาทานแล้วเห็นผลทานแล้วดีทานแล้วได้สุขภาพร่างกายที่กลับฟื้นคืนมา